สวัสดีครับ ผมนายพชร ทองสุขนะครับ ปวช สามสี่เลขที่สองนะครับผม ตัวแทนจากกลุ่มโครงการเว็บไซต์โปรแกรมตระกูล Adobe ครับผม ซึ่งวันนี้จะมานำเสนอโปรแกรม Adobe ตัวที่ ยี่สิบห้า นะครับ มีชื่อว่า Adobe Ultra นะครับ หรือว่า Ultra Adobe Ultra นะครับ เป็นแอปพลิเคชัน Key Vector นะครับ ที่เลิกผลิตไปแล้วนะครับ ซึ่งช่วยสร้างเอฟเฟกต์หน้าจอสีน้ำเงิน หน้าจอสีเขียวสำหรับวิดีโอนะครับ แม้ว่าพื้นหลังจะเป็นสีอะไรก็ตามนะครับ Ultra จะทำการวิเคราะห์ภาพที่ซับซ้อนเพื่อสร้างเอฟเฟกต์ chroma key นะครับ คุณภาพสูงในสภาพแวดล้อมที่มีแสงน้อยกว่าในอุดมคติ Ultra นะครับยังรวมเทคโนโลยีชุดเสมือนจริง ซึ่งช่วยให้สามารถป้อนหัวข้อในสภาพแวดล้อม สามดี นะครับ เสมือนจริงที่เคลื่อนไหวได้ หน้าที่การใช้งานของ Adobe Ultra นะครับ เป็นโปรแกรมที่สร้างเวกเตอร์ให้กับวิดีโอรวมถึงการทำ Green Screen Blue Screen นะครับ แม้ว่าพื้นหลังวิดีโอจะเป็นสีใดก็ตาม ก็โปรแกรม Adobe Ultra นะครับ สมัย ซี เอส สมัย Windows เอ็กซ์ พี นะครับเวอร์ชัน ซี เอส สาม นะครับ ก็ปัจจุบันไม่มีทางหาโหลดได้แน่นอนนะผมพูดได้เลยนะครับ ถึงหาโหลดได้เนี่ย โอ้โหมันเก่ามากนะครับ คงไม่มีใครน่าจะใช้กันแล้วนะครับ จึงไม่สามารถที่จะหามาทำการสาธิตได้นะครับ ก็ขอยืมข้อมูลจากหมอง ดอท เอ ดอท ที เอช นะครับ มาเป็นในการนำเสนอครั้งนี้นะครับ ก็นับตั้งแต่เลิกผลิตนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์แบบ stand alone นะครับ ฟังก์ชันของ Ultra ก็ได้ถูกรวมเข้ากับ Adobe อื่นๆนะครับ ได้แก่ Adobe Visual Communicator นะครับ จนถึงปี สองพันห้าร้อยสิบ แล้วก็ Adobe Premiere Elements นะครับ จนถึงปี สองพันแปด นะครับ และ Adobe Premiere Pro ตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะครับ จนถึงปัจจุบัน ก่อนหน้านี้นะครับ Ultra เป็นที่ในชื่อ Serious Magic Ultra Key นะครับ และได้มาเมื่อ อ่า Adobe ซื้อ Serious Magic Incorporated นะครับ ในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งแตกต่างจากแอปพลิเคชันอื่นใน Adobe Creative Suite นะครับ Adobe Ultra จะทำงานบนระบบปฏิบัติการ Windows เท่านั้นนะครับ แล้วก็การรวมกันเข้ากับผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับ Ultra เป็นแอปพลิเคชันแบบ Standalone นะครับ ได้รับการแจกจ่ายพร้อมกับ Adobe Creative Suite สาม นะครับ ซึ่งมีการเผยแพร่เมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสิบ แต่จะขาดหายไปจาก ซี เอส สี่ นะครับ เผยแพร่ ซึ่งเผยแพร่ในเดือนตุลาคม สองพันแปด นะครับ และ ซี เอส ห้า เผยแพร่เมื่อเมษายน สองพันสิบ นะครับ หลังจาก ซี เอส สาม นะครับ Keyer จาก Ultra นะครับ ถูกรวมเข้ากับผลิตภัณฑ์ Adobe อื่นๆ อีกสองผลิตภัณฑ์ได้แก่ Visual Communicator สาม นะครับ แล้วก็ Premiere Elements ครับ Adobe Visual Communicator สาม นะครับ เปิดตัวในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีการควบคุมแป้นเวกเตอร์เต็มรูปแบบของ Ultra นะครับ ในตัวพร้อมกับชุดเสมือนที่เรียบง่าย บางชุด Keyer Vector นะครับ อาจจะมีการเปิดใช้งานสำหรับภาพสดที่ช่วยคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวกับปุ่มกล้องสามตัวนะแสดงปุ่มปุ่มหลังที่แตกต่างสลับกันนะครับ และในส่วนของ Adobe Premiere Elements เจ็ด นะครับ เปิดตัวในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ มีคุณลักษณะใหม่ที่เรียกว่า Video Merge นะครับ Video Merge นะครับ อนุญาตให้ผู้ใช้ใช้เอฟเฟกต์การคีย์ในกระบวนการแก้ไขแทนที่จะต้องใช้ขั้นตอนเพิ่มเติมในโปรแกรมหรือโหมดภายนอกนะครับ ในฐานะของ Creative Suite ห้า นะครับ ซึ่งเปิดตัวเมื่อเมษายน สองพันสิบ นะครับ ปลั๊กอินที่มีข้อความ Ultra นะครับ คือตอนนี้อยู่ใน Adobe Premiere Pro นะครับ มันเป็น มีประสิทธิภาพนะครับ แต่ ง่ายนะครับ ถ้าในเรื่องแก้ปัญหา Keying นะครับ เมื่อ เทียบกับของ Adobe นะครับ และก็เรือเรือธงนะครับ และกว้างขวางมากขึ้น Keylight นะครับ ปลั๊กอินสำหรับ Adobe After Effects ผม ก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก หมอง ดอท เอ็น ที เอช นะครับ ขอจบการนำเสนอตัวโปรแกรมเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม